พอดูการเต้นรู้เลย
รู้เลย
ว่าใครแบบว่าผ่านอะไรมาบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ
หรือว่าใครมีแฟนแล้วอะไรยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
ถ้างั้นดูเลยค่ะคุณจ๊ะจ๋า
อย่างจ้าจ๋าต้องให้เขาเต้นไหมฮะ
เอาของจ้าจ๋าก่อนดูอยากรู้ว่า skill ในตัวเขามีมากน้อยแค่ไหน จากคุณจ้าจ๋าเนี่ย skill การเต้นอ่ะเขาเรียกว่าเรียกแขก
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ ตาเนี่ยเรียกเข้ามาเลยเข้ามาสิแต่ว่าคันนี้ยังไม่เปิดรับ
ใช่ยังไม่เปิด
อ๋อ
หนูขอดูผู้ชายทุกคนเลยค่ะ
ผู้ชายทุกคน
ดนตรีมาฮะ คุณหมอเคลียร์กับทางนี้เขาก่อน เคลียร์เขาก่อน
เขาพูดเหนือเปล่า เขาพูดเหนือเปล่าเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กูไม่กล้าพูดออกมา
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เขาไม่เอาคนพูดเหนือ
เป็นคนอยู่กรุงเทพจ้ะ
กรุงเทพใช่ไหมคะเห็นพูด
คนกรุงเทพไม่พูดจ้ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ค่ะ
เป็นคนราชบุรีจ้ะ
ว้าย
เราคนที่ไหนเราคนที่ไหน
เขา
โพธาราม
ใช่แม่ แม่รู้ได้ไง
วันนี้คุณจะใช้ศาสตร์อะไรในการมาตามหาคู่ให้กับคุณ
คุณฟิล์ม
สถิติเขาแม่นปะเนี่ยสถิติเขาแม่นปะ
ฟิล์ม
ดีมาก
สถิติแม่นมากอ๋อ
เราจะเป็นใช้ศาสตร์การเต้น
อ๋อ
อันนี้เริ่มจากโจทย์คุณฟิล์มก่อนเลยคุณฟิล์มขอเต้นให้เอ็มดูหน่อยนะคะ
ค่ะ เต้นยังไงคะ
คุณฟิล์มหันหลังเลยค่ะ
หันหลังฮะเพลงมาฮะ
หันหลังก่อนค่ะ
โอ้ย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  หยุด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 โอ้โห
คุณฟิล์มสถานะ
คุณฟิล์มตูดไวมากเหมือนกันนะเนี่ย
แม่
ขอดูทุกคนทุกคนกำลังหันค่ะ
ทุกคนกำลังหันนะคะแล้วเต้นพร้อมกัน
นี่สงสารใครรู้ป่ะพี่เล็กอ่ะ
พี่เล็กอะ
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
เหรอ
ตาเดียวกันเลย
อ่ะเพลงมา
มีเท้าด้วยเท้าด้วย
พอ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 
เห็นพี่เล็กเต้นแล้วเหมือนแบบว่าเห็นมักกะทายกแถวบ้านเต้นอะ มักกะทายกเต้นตอนมีงานอะ
ต้อง
ไม่เอาอะ
มีมือค้ำด้วยนะมีมือค้ำด้วยนะ
จากท่าเต้นบอกอะไรได้
คนที่เหมาะกับการที่จะเต้นคู่กับคุณฟิล์มมีแค่หนึ่งคนเท่านั้น
ใครฮะ
นั่นก็คือคุณ
ดิกกี้
ดิกกี้ค่ะ ยืน ว่าคู่ของคุณฟิล์มคือคุณดิกกี้ค่ะ
อืม
บอกมาแล้วว่าเป็นคุณดิกกี้เชื่อไม่เชื่อก็แล้ว
ก็แล้วแต่ ตู้แรกเลยคุณพ่อไพโรจน์เห็นอย่างนี้เต้นไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะโอ้โหเต้นแรงเหลือเกินอยากดูสักทีไหมฮะ
อยาก
ขอเพลงให้คุณพ่อไพโรจน์ฮะ
ขอแรงๆค่ะคุณพ่อพ่อมาแต่โอ้โห
นี่ไอ้นี่หยุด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 นี่ BNK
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 ทุกคนที่มาวันนี้เป็นแดนเซอร์หมดเลย
ฮะ และนำนี่เป็นครูสอนเต้นเลยนะฮะโดยเฉพาะคุณกำพลนี่คุณไปหิวกระหายการเต้น
ยืนหอบ
ยืนหอบเลยหอบ แต่เต้นแรงมากเหมือนมีคนอยากขอดูอีกทีหนึ่งขอคุณกำพลฮะเพลงมา
เต้นคนเดียวเลยกำพล
งั้นเช็คเลยเช็คเลย
คุณบุตรกับคุณโรสฮะขอเพลงให้คุณบุตรกับคุณโรสขอดูคุณบุตรกับคุณโรสฮะ ให้ซ่าซ่าไอ เอาแล้วเป็นไงล่ะ ข้องใจอ่ะพี่หอม
ข้องใจเลยคะ
ข้องใจกับท่าเต้นของคุณกุ๊กมากเลยอ่ะ
คุณกุ๊กเขาเต้นท่าอะไรออกมาพี่ไม่ทันมองเลยอ่ะ
ขอเพลงอีกรอบได้ไหมฮะเฉพาะคุณกุ๊กเต้นหน่อยฮะ
ผมว่าเขา
เอลดีมักมีแฟน
เพราะว่า
โอ้ยจริงเหรอ
จริง
คุณชินช่วยโชว์เอวให้ดูหน่อย
โอ้ยของผมมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับคุณ
เออ
หยุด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  พลังหยุด
แม่บอกเลยแม่ไม่ไหวแล้วแม่เมาเอว